ถ้าสมมุติว่า ผมเป็นสมาชิก พรรคประชาชน และเป็นด้อมส้ม ผมก็จะตอบคุณทักษิณแบบนี้แหละครับ ผมเห็นคุณทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน พาดพิงด้อยค่าไปยังพรรคประชาชนหลายประการ แต่ว่ายังไม่มีสมาชิกพรรคประชาชนออกมาตอบโต้แบบแรงๆซึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณทักษิณ มีอาวุโส สมาชิกพรรคประชาชนส่วนใหญ่ เป็นคนรุ่นใหม่อาวุโสทางการเมืองน้อย จึงไม่อยากจะมาตอแย หรือมาต่อล้อต่อเถียง กับคุณทักษิณ ผมในฐานะเป็นผู้สังเกตการทางการเมือง ฟังแล้ว คันปาก อยากพูด ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาชน ไม่ได้เป็นด้อมส้ม ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคประชาชนเลย แต่สมมุติว่า ถ้าผมเป็นสมาชิกพรรคประชาชน และเป็นด้อมส้ม ผมจะถามคุณทักษิณว่า พรรคประชาชนที่บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่ไม่รักษากติกา และคุณทักษิณ ได้รักษากติกากฎหมายของบ้านเมืองบ้างหรือไม่ ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ จากจำคุกแปดปี เหลือจำคุกหนึ่งปี คุณทักษิณได้ติดคุกสักวัน เหมือนกับนักโทษทั่วไปหรือไม่ พยายาม หลีกเลี่ยงการถูกจำคุก ไปพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ จนถึงวันพักโทษ พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณ ได้รักษาคำพูดสัจจะวาจา ที่ให้ไว้กับประชาชนบ้างหรือไม่ จะลดค่าไฟฟ้า ค่าน้ำมัน ค่าแก๊ส วันนี้ลดได้แล้วหรือยัง จะให้เงินเดือนผู้ที่จบปริญญาตรีเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ทำได้ หรือไม่ จะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทถึงเจ็ดร้อย บาท ทำบ้างหรือยัง จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน ทำได้หรือไม่ แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต ทุกคน สิบหก ปีขึ้นไป กลับทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหย่อมเป็นหย่อม ไม่ทั่วถึง ผิดนโยบายที่หาเสียงไว้ เคยสัญญากับประชาชนว่า ถ้าเป็นรัฐบาล จะแก้รัฐธรรมนูญทันที นัด ประชุมคอรอมอนัดแรก อนุมัติ แก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นเรื่องแรก แล้วจะแก้ไขทั้งฉบับ ให้เสร็จภายในหนึ่งปี วันนี้ทำได้หรือไม่ สัญญาหาเสียงว่า ถ้าเป็นรัฐบาล จะช่วยเหลือเรื่องการประกันตัวผู้ต้องหาคดีหนึ่งร้อยสิบสอง วันนี้นอกจากไม่ช่วยเหลือแล้วยังขัดขวาง การออกพรบนิรโทษกรรมด้วย ผิดสัญญา ประชาคม ผิดคำพูดผิดสัจจวาจาไม่พอ ยังไม่รักษาจุดยืนและอุดมการณ์ทางการเมือง เคยประกาศว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย รังเกียจ การรัฐประหาร ไม่ชอบเผด็จการ ประกาศตอนหาเสียงจะปิดสวิตช์สวจะปิดสวิตช์สามปอ สุดท้ายก็กระโดดข้ามขั้ว มาจับมือจูบปาก กับเผด็จการ อย่างนี้เขาเรียกว่านอกจากไม่รักษากติกากฎหมายแล้วยังไม่รักษาสัจจวาจาสัญญาประชาคมยังไม่รักษา จุดยืนอุดมการณ์ทางการเมืองของตัวเองด้วย ถ้าสมมุติว่าผมเป็นสมาชิก พรรคประชาชน และเป็นด้อมส้ม ผมก็จะตอบคุณทักษิณแบบนี้แหละครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ